สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง Fire Boy นะคะ ก่อนอื่นเลยขายืน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอยขาขวาลงมา คือหย่อนเข่าลงมานั่นเองนะคะ นิดหน่อยนะคะ พร้อมกับมือซ้ายเอาไปเก็บไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็เอามือขวาขึ้นมาทำแบบนี้อ่านิ้วชี้ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ทำการ ขยับไปทางขวานับหนึ่ง สอง สองครั้งนั่นเองนะคะอ่าตรงนี้ก็จะนับว่าหนึ่ง สองนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน หนึ่ง สอง อันนี้ง่ายๆนะคะ ทีนี้ต่อท่าเลยนะคะ ให้เราหันขวามาเฉียงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามือมาประกบกัน คือไขว้กันนั่นเองนะคะ โดยมือขวาเนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะ มือซ้ายอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นับสามแล้วก็ลูดขึ้นไป ลูดขึ้นไปอีกจังหวะหนึ่งนับสี่นะคะ ลูดขึ้นมาประมาณแถวๆหน้าอกนะคะ นับสี่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กำมือทั้งสองข้าง แล้วก็วาดออกข้างลำตัวแบบนี้ นับห้า หก เป็นสองจังหวะนะคะทุกคน วาดออกข้างลำตัวแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากหนึ่งนะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง ตามด้วยสาม ลูดขึ้นอีกสี่ เอาออกค่ะ ห้า หก นะคะ เสร็จแล้ว เจ็ด แปด นะคะ เจ็ด แปด เนี่ยให้เก็บมือซ้ายก็คือเท้าสะเอวนั่นเอง มือซ้ายเท้าสะเอวนะคะอ่ะเท้าสะเอวไปอ่ะสวยๆไปก็ว่าไป ส่วนมือขวานะคะ ให้เอาขึ้นมาพัดสองครั้งอ่ะพัดมือฟึบ ฟึบแบบนี้นะคะสองครั้งนะคะ เป็นเจ็ด แปดนะคะ อ่ะ ทีนี้ทวนอีกรอบนึงนะคะอ่ะจากตัวเริ่มต้นนะคะ จากตรงนี้นะคะอ่ะนับ หนึ่ง สอง ตามด้วยมือไขว้กันค่ะสาม ขึ้นค่ะสี่ค่อยๆเอาออกห้า หกตามด้วยการพัดค่ะเจ็ด แปดโอเคไหมคะอ่ะแล้วก็ต่อท่ากันเลยนะคะเซตต่อไปนะคะให้เราเหยียดแขนขวาลงไปแบบนี้นะคะเสร็จแล้วอ่าให้เรา หันหน้าไปทางขวามือนะคะแล้วก็หันกลับมาตรงทางขวาแล้วก็กลับมาตรงแบบนี้นะคะอ่าโดยเราจะนับเป็นหนึ่ง สองนะคะทุกคนอ่านับนะคะหนึ่ง สองมันจะเป็นท่อนที่ร้องว่าไม่มีนะคะให้เราสังเกตนะคะเข่าขวามันจะหย่อนไว้เล็กน้อยอยู่แล้วนะคะซึ่งมันเหมาะกับท่าต่อไปเพราะว่าเราจะใช้ขาขวาเนี่ย ในการไขว้มาข้างหน้าแบบนี้นะคะอันนี้คือในส่วนของขานะ แล้วก็จะมีมือนะคะมือก็จะมือขวาต่อยขึ้นมือซ้ายต่อยลง แบบนี้นะคะ อ่าถ้าขาขวาไปมือขวาขึ้นนะทุกคนจำตรงนี้นะคะปึ๊บเสร็จแล้วหลังจากนั้นนำขาขวาเนี่ยกลับมาไว้ตรงกลางนะคะโดยจะเป็นจังหวะที่นับว่าและนะคะแล้วก็ตามด้วยขาซ้ายมือซ้ายก็คือตรงข้ามกันนั่นเองนะ ขาซ้ายก็มือซ้ายขึ้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสี่นะคะะเดี๋ยวเรามาทวนท่าตัวเซตที่สองจากตัวที่ตึงแขนนะคะจากตรงนี้นะคะ อ่ะหันหน้านะ มือซ้ายเท้าสะเอวนะคะ หันหน้าไปทางขวามือนะคะ นับหนึ่งหันกลับมาสองตามด้วยขาขวาต่อยขวาค่ะสามตามด้วยเอาขากลับขึ้นมานับและสี่ฝั่งซ้ายสี่นะคะ ต่อท่านะคะ ท่าที่ห้าเนี่ยนะคะ ให้เราทำมือเป็นเส้นตรงพร้อมกับเอาขาซ้ายกลับมาข้างหลังแบบนี้นะคะ ทุกคนขาซ้ายที่อย่างนี้เอากลับมาข้างหลังแบบนี้นะคะอ่าแล้วแขนมันจะเป็นเหมือนเส้นตรงแบบนี้ เหมือนเราเป็นตัวทีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือห้าตามด้วยการไต่นะ ใช้นิ้วมือไต่อ่าอารมณ์เหมือนปูไต่นะคะทุกคนเออนะคะ แล้วก็จะไต่ลงมาจากหน้าอกลงมา ซึ่งจังหวะนี้เราจะนับหก เจ็ด จังหวะที่เจ็ดเนี่ยนะคะ ให้เราแท็กหน้าท้องเราลงให้เราแบบฮึบลงไปนะคะ หักตัวมันคล้ายๆอะไรดีนะอ่าคล้ายๆเหมือนท่าเนี่ยเนี่ยเราลองฝึกตรงนี้ดูนะคะ มันเป็นการแท็กตัวเองลงไป แท็กตัวเองลงไป หักให้ตัว อ่า หรือถ้าแบบหมอลำนะ อันนี้ท่าเต้นหมอลำนะทุกคน อันนี้ <laughs> เราทำให้ดูนะคะทุกคน เออ มัน adapt ได้นะคะทุกคน ศิลปะมันลื่นไหล มัน adapt ใส่กันได้หมดนะคะ อ่า ฝึก อันนี้คือฝึกนะ ทุกคนลองไปฝึกดูนะ สนุกนะ ท่านี้ได้กล้ามท้องด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้เราไต่ลงมา มันก็จะเป็นจังหวะที่เป็นไต่ลงมาเนาะ ไต่จากหน้าอกเราลงมาจะเป็นหก เจ็ดนะคะ อันนี้คือห้าเนาะ แล้วก็ไต่ลงมาหก และจังหวะที่เจ็ดเนี่ยให้เราพึบลงนะคะ ตามด้วยและแปดนะคะ หก เจ็ด และแปดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นสองจังหวะที่เราแบบฮึกลงมานะคะทุกคน อ่ะทีนี้ทวนจากตรงนี้นะคะ พร้อมนะคะ หันขวานะคะทุกคน อ่ะนับหนึ่ง สอง สาม ตามด้วยการต่อยค่ะ สาม เอาขากลับมาและขาซ้ายค่ะ สี่ ตามด้วยทำมือเป็นตรงๆค่ะ ห้า ไต่ค่ะ ปูไต่ลงมา หก และตามด้วย เจ็ด ฮึกลงมา ตามด้วยและแปดลงมานะคะ โอเคนะคะ เซตนี้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อท่าเลยนะคะ ให้เราใช้ขาขวาไขว้มาทางซ้ายแบบนี้ แล้วก็หมุนฟืบมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นจังหวะหนึ่ง สองนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อีกรอบหนึ่งนะ ใช้ขาขวานะคะ สำหรับใครที่หมุนไม่เป็นเนี่ยก็ไปหัดหมุนนะ พร้อมนะคะ อ่ะ นับหนึ่ง อ่า นี่คือไขว้มาแล้วก็สอง เปิดส้นเท้านะคะ แล้วก็จิกปลายเท้านะ มันช่วยให้เราหมุนง่ายขึ้นนะคะ จังหวะนี้สอง หันมาอย่างนี้ สาม เอามือมาจับที่ประมาณไหล่ของเรานะคะ สามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะลูบรูปแขนเราลงประมาณว่าเราแบบโอ้โหเซ็กซี่มากเลยอะนะเธอนะฉันเซ็กซี่นะแบบฉันแบบมีไหล่สวยนะเออจริงๆก็ไม่ได้สวยนะฉันเนี่ยหมายถึงฉันน่ะเออนะ ก็ว่ากันไป ตรงนี้คือสามนะคะทุกคน ตามด้วยการไล่ลงนะคะ ไล่จากหัวไหล่ลงไปนะคะ มีการหันหน้ามาด้วยนะ สี่ ห้า นะคะ ไล่ลงไปนับ สี่ ห้า นะคะ มือก็แบบเนี่ย เพราะว่าฉันโชว์ไหล่นะทุกคนเนี่ย อ่า จากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะ สี่ ห้า ประมาณว่าแบบอ่อยนิดนึงแหละ เออ นะคะ สี่ ห้า เสร็จแล้ว ต่อไปท่าที่หกเนี่ย ให้เราหันมาทางทางขวานะคะ ทุกคนทางขวานะ แล้วก็ทำมือ อ่า มือจะเป็นเหมือน ยกขึ้นนะคะ แล้วก็จะเอียงออกประมาณนี้ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ทำการโยกสะโพกไปสองทีนะคะ ทุกคน โยกไปทางขวา อ่ะ หนึ่ง สอง โยกสองที จังหวะตรงนี้จะเป็น เจ็ด แปด พอดีนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทวนเซตนี้นะคะ อ่า จาก ที่เราไขว้ขาขวานะคะ ทุกคน อ่ะ ทุกคนเตรียมขาขวานะคะ อ่ะ นับ หนึ่ง หมุนเป็นสอง ตามด้วย เอามือ ขวามาจับ สาม ลูบลง สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือ สี่ ห้า นะ ตามด้วยจังหวะที่หก หันไปทางขวาพร้อมยกมือขึ้นนับ หก โอเคไหมคะ แล้วก็ เจ็ด แปด ต่อท่าเซตต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เรายืนอยู่นี้ใช่ไหม ใช้ขาขวาก้าวกลับคืนมาแบบนี้ค่ะ อ่า ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราแบบชิดผนังแล้วนะ เราเลยเคลื่อนตัวนิดนึงนะคะ อันนี้คือหนึ่ง ตามด้วยยกมือขวาขึ้นมา โชว์เป็นกำปั้นแบบนี้ พร้อมกับพอยเข่าขวาไว้แบบนี้นะคะ พอยขาขวาไว้แบบนี้นะ อันนี้คือสองนะคะ นะคะ สอง เสร็จแล้วเนี่ย มือซ้ายเนี่ยเก็บไปนะ จังหวะนี้นะ มือซ้ายเก็บไปข้างหลังนี่คือสอง อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ จากการหมุนตัวกลับมานะ อ่ะ ที่เราค้างไว้ท่านี้ใช่ไหม ท่าแปด ยกขาขวาขึ้นมาเป็นหนึ่ง สอง เห็นไหม เข่าขวาลงมาเลย เห็นไหมคะ ต่อท่าเลยนะคะ ท่าสาม สี่ คือการ เก็บมือแบบนี้ฟรึบ อ่า เรียงมาจากนิ้วก้อยมาทีละนิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้นับเป็นสองจังหวะคือสาม สี่ โอเคไหมคะทุกคน ทีนี้ตามด้วยมือซ้าย เข่าซ้ายเหมือนกัน เอาขึ้นมานะคะ เอาขึ้นมา เอามือขึ้นมานับห้า ตามด้วยเก็บมือนับ หก เจ็ด ต่อท่าและแปดนะคะ และแปดจะเป็นลักษณะอ่ะ ให้เรานึกสภาพเหมือนแบบ แถวแถวกางเกงในอ่ะ เออ เอามือมาใกล้ๆสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทุกคน แล้วทุกคนจินตนาการว่าเรามี มีของที่ถืออยู่ในมือ แล้วพอเราถืออันนึงขึ้น อันนึงจะลงอย่างเงี้ยนะคะทุกคน อ่า ประมาณว่าเหมือนเราดึงอะไร ฝั่งหนึ่งขึ้นฝั่งหนึ่งลงอ่ะนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนของมือนะคะ ทีนี้ในส่วนของสะโพกให้ทำยังไงนะคะ ให้เราจินตนาการว่า เรา อ่าใช้สะโพกแต่ละข้างเนี่ยใช้ตูดแต่ละข้างเนี่ยเขียนตัว U ออกมาข้างหน้านะคะทุกคน พร้อมกับเปิดส้นเท้าช่วยนะคะเปิดส้นเท้าช่วยนะคะเนี่ยเหมือนเขียนตัว U ออกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะทุกคน ฝืบมาอย่างนี้ แล้วก็ฝืบมาอย่างนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนลองลองฝึกดูนะฝืบ ฝืบซึ่งอันนี้เราคิดว่ามันไม่ยากนะคะท่านี้นะทีนี้เรามาทำมือด้วยเริ่มจากมือซ้าย ลูดขึ้นมือขวาจะลงมาทางนี้และก็มือขวาขึ้นมือซ้ายจะลงแบบนี้นะคะทุกคนเป็นจังหวะและแปดนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เราจะมาทวนตั้งแต่แรกเลยจบแล้วนะท่านะมีแค่นั้นนะคะทุกคนพร้อมนะคะหนึ่ง สอง ตามด้วยมือไขว้ค่ะสามลูดขึ้นค่ะสี่ค่อยๆออกค่ะห้าหก ตามด้วย เจ็ด แปดตามด้วยสายหน้าหนึ่ง สอง ตามด้วย ต่อยค่ะไปทางขวาก่อนสาม และ สี่ ตามด้วยท่าที่ห้าทำมือตรงๆค่ะห้า ไต่ค่ะหกเจ็ด และ แปด ตามด้วย เซตต่อไปค่ะก้าวขาขวาหมุนหนึ่งสอง เอามือมาจับที่หัวไหล่สามลูดลงสี่ห้า ตามด้วยหันมาฝั่งขวามือขึ้นหก สะโพกสองครั้งเจ็ด แปด ตามด้วยก้าวขาขวากลับมานับหนึ่ง มือขึ้นสองเข่าหย่อนด้วย ตามด้วย สามสี่แล้วก็ฝั่งซ้ายขึ้นค่ะห้าตามด้วยเก็บมือค่ะหก เจ็ดตามด้วยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าและ แปด มีแค่นี้นะคะทุกคนลองไปฝึกดูนะคะคลิปเต้นเหมือนเดิมอยู่ในคำอธิบายด้านล่างของคลิปนะคะเลื่อนลงไปดูนะคะ